ก่อนย้ายมาอยู่เดนมาร์กต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังค่ะ วันนี้เราขอข้ามขั้นตอนการขอวีซ่าไปนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้เราจะพูดถึงว่าเราขอวีซ่าผ่านแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะบินแล้วว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะย้ายมาอยู่ต่างแดนนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่น้องกีล่าในช่อง I'm Nicha อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องเตรียมตัวมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าจะเอาประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน แล้วมาเจอปัญหาทีหลังก็เลย list มาได้สิบข้อดังนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ คนที่กำลังจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศ หรือว่ามาใช้ชีวิตที่ต่างแดนนะคะ ว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ
อ่าไป
ไปข้อแรกเลยนะคะ สำคัญเลยนะคะ เรื่องภาษาเนาะอ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ภาษาอังกฤษก็ต้องได้นะคะ ก็ต้องฝึกภาษาก่อนนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าอย่างเช่นของแม่น้องกีล่านะคะ มาประเทศเดนมาร์กนะคะ ซึ่ง ประเทศเดนมาร์กใช้ภาษา Danish เป็นภาษาราชการนะคะ ซึ่งการที่เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะจำเป็นต้องเรียนภาษา Danish เพิ่มเติมนะคะ ทางรัฐบาลเขาจะจัดให้เราเรียนเองนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นภาษาอังกฤษเราก็ต้องได้สื่อสารได้นะคะ ก็คือถามตอบได้อะไรเงี้ยเข้าใจนะคะอ่ะแล้วก็เรื่องที่สองนะคะ สภาพอากาศ เราต้องศึกษาสภาพอากาศประเทศที่เราจะมาอยู่นะคะ ว่าสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง เดนมาร์กก็มีสี่ฤดูนะคะ ก็มีฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็หน้าร้อน summer เขานะคะ แล้วก็ หน้าหนาว winter ของเขานะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถึงแม้ว่าจะเป็น summer ก็ตามนะคะ มันก็หนาวอยู่ดีนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเนาะ แต่ว่าอากาศดีมากนะคะ เพราะว่าฤดูร้อนของเขามันจะมีแดด แล้วก็แดดนี่บอกเลยว่ากลางวันมันจะเยอะกว่ากลางคืนนะคะ อันนี้ก็ต้องทำใจตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่มาอยู่แถบสแกนดิเนเวียนะคะ ก็อาจจะช่วงหน้าร้อนหรือว่า summer ก็อาจจะเวลากลางคืนบางบางครั้งก็เที่ยงคืนก็ยังมีดวงอาทิตย์อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องทำใจตรงนี้ แต่ช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะ ช่วงกลางวันมีน้อยมากอะไรเงี้ยมันมันไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ ที่แบบหกโมงเช้าปุ๊บแดดออกปั๊บหกโมงเย็นตะวันตกดินอะไรเงี้ยมันจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวแห้งนี้นะคะ ถ้ามาประเทศเมืองหนาวนะ ต้องอพกครีมที่ตัวเองใช้เป็นประจำมาด้วยนะคะ ถ้าแบบมาเปลี่ยนใช้ครีมหรือว่าอะไรนี้อาจจะเกิดการแพ้ได้นะคะ แล้วก็ต้องไปหาหมอหาหมอวุ่นวายอีกนะคะ อันนี้สภาพอากาศสำคัญนะคะ มันเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะอ่าแล้วก็เปลี่ยนผิวหนังเปลี่ยนอะไรของเราไปได้หมดนะคะ ต้องมาปรับตัวนะคะอ่าแล้วก็ต่อจากเรื่องสภาพอากาศก็ของใช้ส่วนตัวนะคะ เช่นพวกครีมพวกโลชั่นพวก โฟมล้างหน้าอะไรต่างๆบางอย่างมันหาซื้อที่นี่ไม่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรต่างๆอาจจะหาซื้อได้ง่ายนะคะแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกกว่าเมืองไทยเนาะถ้าตีเป็นค่าเป็นเงินไทยนะคะก็ราคาประมาณเดียวกันราคาใกล้ๆเคียงกันนะคะแต่ว่าถ้าตีเป็นสกุลเงินโครนหรือว่าเงินเดนิสถือว่า ถ้าเราทำงานได้เงินแบบนี้นะคะเราถือว่าถูกแต่ว่าเขาก็ยังถือว่าแพงอยู่ดีนะคะ <laughs> สำหรับบ้านเมืองเขาเนาะแต่ถ้าเป็นเมืองไทยโอ้ถ้าคุณใช้แบบเคาน์เตอร์แบรนด์อย่างนี้แสดงว่าคุณมีเงินมากเลยนะคะเพราะว่านี่ขนาดแบบตีเงินเป็นค่าเมืองอ่าค่าเงินเมืองไทยก็ยังแบบราคาถูกกว่าเมืองไทยนะคะถ้าเป็นครีมเคาน์เตอร์แบรนด์ที่นี่เนาะอ่าแล้วก็ พวกยาสามัญรวมไปถึงพวกยาสามัญประจำบ้านด้วยนะคะอ่าก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านั้นได้นะคะว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้างเนาะอ่า อ่าแล้วก็อ่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าการหาหมอที่นี่ก็คือค่อนข้างจ่ายยายากนะคะอะไรที่แบบมันเป็นการปวดหรือว่าเป็นอาการที่แบบว่ามันเป็นสามัญอ่ะอ่าเขาก็เลยต้องมียาสามัญประจำบ้านมาเพื่อกันตัวนี้นะคะแต่ที่นี่ก็คือต้องไปหาหมออย่างเดียวนะคะหรือว่าบางอย่างก็สามารถซื้อตามร้านขายยาที่ไม่ต้องใช้ใบสั่งยาได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอ่า ยาพาราอันนี้มัน ที่นี่มันหาซื้อมันชื่อยี่ห้ออะไรเราก็ไม่รู้อีกนะคะประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ก็พื้นที่ที่เราจะอยู่นะคะเช่นอ่าในประเทศเดนมาร์กมันก็ใหญ่ใช่ไหมคะว่าเราต้องศึกษาว่าพื้นที่หรือเมืองที่เราจะมาอยู่นะคะเป็นเมืองไหนจังหวัดอะไรแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นมันอยู่อ่าส่วนไหนของเดนมาร์กอะไรอย่างนี้นะคะส่วนไหนของประเทศนะคะเช่นเมืองไทยก็จะมีภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางแล้วก็เมืองหลวงอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็อ่า ดูเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะไปใช้ชีวิตตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงนะคะใกล้แหล่งน้ำใกล้ทะเลใกล้อ่าเมืองหรือว่าใกล้อะไรหรือเปล่านะคะก็ต้องอ่าแล้วก็หางานง่ายหรือเปล่าก็ต้องอ่าดูตรงนี้ด้วยนะคะแน่นอนเราเป็นคนไทยนะคะเราก็ต้องคิดถึงอาหารไทยเราก็ต้องกินอาหารไทยคือมาลองแล้วนะคะกินอาหารฝรั่งคือแบบวันหนึ่งคือแบบกินได้คาบเดียวก็มัน บ้านข่อยมันเอิญว่าอหยังมันบ่แล้วเขาไหมกินขนมปังแล้วมันรู้สึกไม่อิ่มมันรู้สึกแบบมันมันไม่บรรลุ <laughs> มันไม่บรรลุอะไรนั้นนะคะก็ข้อต่อไปเลยนะคะสำคัญมากอันนี้ก็อันนี้เราไม่ได้ทำมาก่อนเลยนะคะเรามาแบบหัวเดียวกระเทียมลีบเลยรู้จักแต่เราไม่มีญาติที่นี่ไม่มีใครรู้จักเลยนะคะเราก็เชื่อใจแฟนเราแฟนเราก็ทำเรื่องทำอะไรให้เรามาอยู่นะคะ ก็คือเข้าไปในกลุ่มคนไทยในต่างแดนหรือว่าคนไทยในประเทศนั้นเป็นเกาหลีก็คนไทยในเกาหลีอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ที่นี่ก็คือเป็นคนไทยในเดนมาร์กก็จะเป็นกลุ่มสะใภ้เดนมาร์กอะไรนี้นะคะอ่าก็ไปเข้ากลุ่มได้นะคะแล้วก็อาจหาข้อมูลในกลุ่มนั้นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นถามเรื่อง เรื่องขอวีซ่าต่างๆ เรื่องทุกสิ่งอย่างนะคะ สามารถสอบถามได้ในกลุ่มเลย ก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ ก็จะเข้ามาตอบให้ข้อมูลกันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของร้านอาหารไทยเราก็สามารถถามได้ว่าเราไปอยู่พื้นที่ตรงนี้มีร้านอาหารไทยที่ไหน แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่แถวนี้ไหมเราสามารถ make friend ได้ณตอนนั้นนะคะ ก็คือเออจะไปอยู่เมืองนี้เมืองนี้มีใครอยู่แถวนั้นมั่งคะอ่ามาพูดคุยกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากแต่เราเสียดายเราไม่ได้ทำเรามารู้ทีหลังว่ามันมีกลุ่มนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เผื่อคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ จะได้เตรียมตัวได้ถูกต้องนะอ่าแล้วก็ข้อที่หกนะคะ คือฝึกทำอาหารแบบนี้ต้องเป็นแม่ศรีเรือนแบบเต็มตัวเต็มประสิทธิภาพแล้วนะคะ คือที่นี่ก็คือ มันไม่มีสตรีทฟู้ดมันมันไม่เหมือนบ้านเรานะคะ เดินลงมาก็เจอร้านอาหารเต็มไม่ว่าจะเป็นตอกซอกซอยก็เจอแหล่งของกินมีตลาดตลาดนงตลาดนัดเออคือแบบของกินเยอะแยะ แต่ที่นี่คือไม่มีนะคะซื้อถ้าจะไปกินร้านอาหารต้องบอกว่าแพงมากๆ คนรวยเขาก็ไม่ทำกันนะคะอืมแล้วอีกอย่างร้านอาหารที่นี่ก็ ถ้าเป็นร้านฝรั่งก็กินไม่อิ่มอีกแหละถ้าเป็นร้านไทยก็ค่อนข้างแพงเพราะว่าอาหารไทยมันต้องนำเข้านะคะ เหมือนฝรั่งไปเมืองไทยแล้วถ้าเขาอยากกินอาหารฝรั่งอยากกินพิซซ่าอยากกินชีสอะไรพวกนี้ก็คือก็แพงเหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะ มันก็เป็น demand supply มันก็เป็นเขาเรียกว่าเรื่องเศรษฐกิจโลกนะคะ ก็นี่ก็ซื้ออาหารแช่แข็งนะคะ แล้วก็มาประกอบอาหารกินเองที่บ้านนะคะ ถ้าทำไม่เป็นก็ดู YouTube นะคะ ก็ทำอาหารเป็นเพราะ YouTube นั่นแหละค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ปรับตัวเรื่องการทำในการกินนะคะ เช่น ฝรั่งนะคะเขาจะไม่กินเครื่องในเนาะแล้วเครื่องในที่เป็นพวกตับพวกอะไรเขาจะทำให้สุกแล้วเขาก็จะบดเหมือนเขาเขาจะเอามาทา ทากับขนมปังเขานะคะ ก็คือเขากินขนมปังเป็นอาหารหลักเนาะเออถ้าเขาจะเอาตับมาหั่นมาคั่วมาใส่เครื่องเทศอะไรนี้มันมันก็ไม่ใช่ทางใช่ไหมคะมันมันมันก็ไม่ใช่แล้วทีเนี้ยพวกตีนไก่พวกอะไรเงี้ยมันจะหาซื้อไม่ได้นะคะ พวกตีนไก่เครื่องในไก่หัวไก่ <laughs> มันมันจะไม่มีให้ปีกไก่ก็ค่อนข้างหายากนะคะ แต่ถ้าอยากได้พวกนี้มันก็จะมีร้านอาหรับหรือว่าเป็นร้านเอเชียนี่คะที่ที่ที่เอามาขายเนาะแต่ว่าถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตปกติจะไม่มีนะคะ บอกไว้ก่อนเนาะ ข้อที่แปดนะคะก็คืออันนี้บ่นไปหลายคลิปแล้วนะคะ ก็คือปรับตัวเรื่องการพยาบาลที่นี่นะคะ ก็คือ การรักษาพยาบาลที่นี่ก็ค่อนข้างแตกต่างจากบ้านเรานะคะ ถ้าเราเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆคือไวรัสอะเออแล้วเขาไม่ค่อยจ่ายยานะคะ ถ้าเขาตรวจว่าเราเป็นไวรัสแล้วเขาก็บอกให้เรากลับบ้านพักผ่อนกินน้ำให้เยอะๆอืมถ้าปวดก็กินยาพาราอะไรประมาณนั้นนะคะเขาจะไม่มียาแก้อักเสบอักเสบอะไรให้เรานะคะ ไม่มีการแบบคือปกติถ้าเราไปที่บ้านเราอย่างนี้เนาะถ้าไปหาหมอทีถ้าเรามีการป่วยต้องได้ยากลับบ้านถึงจะสบายใจนะคะ แต่ที่นี่คือจ่ายยายากมาก แล้วจ่ายยาก็ไม่ใช่ว่า คือถึงเขาจะรักษาฟรีนะคะ แต่เวลาเขาจ่ายยาเงี้ยเราต้องจ่ายค่ายาเองนะคะ แล้วก็แพงมากนะคะ ค่ายาจะบอกให้เลย เรื่องที่เก้านะคะ ก็คือทำเรื่องการขอวีซ่าวีซ่านะคะ ซึ่งบางเคสรอนานมาก คือยกตัวอย่างเคสของเราเองนะคะ จนนานจนเป็นภาวะซึมเศร้าก็ว่าได้นะคะ คือนานจนแบบเป็นเป็นนอยเป็นงอนไปเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบมีงานมีการทำอยู่ที่เมืองไทยแล้วเคยทำงานประจำแล้วแบบอ่าเคยทำงานแบบตั้งแต่เล็กไม่หยุดไม่หย่อน แล้วเวลามาอยู่ที่เนี่ยเราไม่ได้ทำงานอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเราไร้ค่าเราด้อยค่าเว้ยเราไม่มีอะไรทำเออมันไม่มีรายได้เกิดขึ้นเข้าใจไหมคะ แล้วเราก็จะรู้สึกนอยตัวเอง เรารู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่าอ่า ในส่วนนั้นเราเข้าใจนะเราเพราะว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คืออ่าเคยมีเคยทำมีงานทำมีทำงานประจำแล้วมีรายได้เข้าประจำแล้วมาอยู่ตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ช่วงที่เรารอวีซ่าเนาะเราทำงานไม่ได้ เราไปเรียนไม่ได้ เพราะว่าถ้าไปเรียนเราก็ต้องจ่ายเงินเรียนเองนะคะ ก็อาจจะมีโบสถ์ฟรีนะคะที่เรียนแล้วก็แต่เราเราก็ต้องไปฟังเรื่องศาสนาอะไรงี้ก็มีนะคะ ก็อยู่ที่เราแล้ว แต่ถ้าเคสไหนโชคดีไปก็อาจจะรอไม่นานนะคะ ก็จะได้ไปเรียนไวหน่อยนะคะอ่าแล้วก็เรื่องที่สิบนะคะ เรื่องเตรียมอาชีพนะคะ ต้องบอกว่างานฝีมือสำคัญมากในต่างแดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานนวด คืองานนวดนี่มาที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครนวดเป็นนี่จะหางานง่ายมาก แล้วก็ ฝรั่งเนี่ยไม่มีใครนวดจับเส้นเป็นนะคะ ส่วนมากเขาจะเป็นเรียนการจัดกระดูกนะ ถ้าเป็นของฝรั่งนะคะ แต่ถ้าเมืองไทยเราก็จะนวดคลายเส้นคลายเอ็นนะคะ มันช่วยผ่อนคลายได้มาก แล้วก็เรื่องทำเล็บทำผมพวกนี้นะคะ หรือว่าตัดผมอ่าพวกนี้ก็นะคะทำอาหารหรือว่าจะพวก ไอ ที อย่างเงี้ยก็หางานง่ายนะคะอ่าแล้วก็จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าทำไมงานฝีมือที่นี่คือหางานง่ายแล้วก็อีกอย่างงานฝีมือที่นี่คือถ้า ถ้าเป็นจะเห็นได้ว่านะคะเดนมาร์กนะคะจะใช้เทคโนโลยีมาแทนคนนะคะ เพราะว่าการจ่ายคนมาทำงานเนี่ยค่ะอ่ามันจะจ่ายแพงมากกว่าการซื้อเครื่องจักรด้วยซ้ำนะคะ นั่นแหละค่ะ แต่บางอย่างมันก็ไม่สามารถใช้เครื่องจักรได้ ก็จำเป็นต้องยังก็ยังต้องใช้คนอยู่นะคะ ซึ่งการใช้บริการด้วยคนเนี่ยมันจะแพงมากๆเลยนะคะ เช่นตัดผมนะ เคยไปตัดทีนึงนะคะ คือ ห้าร้อยโครนนะคะ หรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่โชคดีนะคะที่ไปร้านของเพื่อนอ่าแฟนนะคะ เขาให้ตัดฟรีตรงหน้าม้า เดี๋ยวจะอินเสิร์ตมาให้นะคะ มาครั้งแรก นอกนั้นไม่กล้าไปอีกเลยค่ะ เกรงใจเขานะคะ ก็คือตัดเองที่บ้านแหกผมเองนะคะ เตรียมกรรไกรมาด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเตรียมก็ได้นะคะ ที่นี่มีเอากรรไกรตัด แล้วก็ฝึกวิชาตัดผมตัวเองมาด้วยนะ เอ ก็หลักๆก็ประมาณนั้นนะคะสิบข้อก็หวังว่าอันนี้ก็ list จากต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อมูลประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะคะถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าน้องๆที่จะเตรียมตัวย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะของเราต้องบอกก่อนว่าเรามาในวีซ่าขอแต่งงานนะคะ ก็คือยื่นเรื่องแต่งงานมาแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะอ่าเราไม่ได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเราไม่ได้มีญาติหรือว่ามีแม่มา support ที่นี่นะคะแล้วก็เราพ่อแม่ไม่ได้ส่งมาเรียนนะคะของเราเป็นเคสที่เรามีแฟนฝรั่งต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะมีสามีต่างชาติอ่าก็เลยทำเรื่องวีซ่ามาอยู่ที่ต่างแดนนะคะถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยได้นะคะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ